สวัสดีค่ะทุกท่านป้ากระป๋องกับน้าเอนะคะ วันนี้ก็จะมาในเรื่องที่ตั้งชื่อตอนว่า สอนลูกด้วยคำถามนะคะ ตอบคำถามด้วยคำถามนะ เรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นวันก่อนนะคะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาหาน้าเอนะคะ คุณแม่ท่านนี้มีลูกสาวนะคะ สมมุติว่าชื่อน้องแตงโมแล้วกันนะ น้องแตงโมเนี่ยคุณแม่บอกว่าเป็นเด็กขี้อาย แล้วก็แบบว่ายังไงอะเรียบร้อยเหนียมอายมากเลย คราวนี้ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาน้องแตงโมเนี่ยก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็บ้านเพื่อนเนี่ยสมมุติชื่อน้องมะนาวแล้วกันนะ น้องมะนาวเนี่ยก็มีโรงงาน คุณแม่เขาเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ แล้วทุกเสาร์เนี่ยค่ะ คุณแม่ของคุณแม่แล้วก็น้องมะนาวเนี่ยจะต้องทำการไลฟ์สดขายของนะ วันนั้นเนี่ยแตงโมไปเที่ยวบ้านมะนาว แตงโมก็เลยไปช่วยมะนาว และคุณแม่ของมะนาวเนี่ยไลฟ์สดขายของด้วยนะคะ ซึ่งคุณแม่ของน้องแตงโมเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าลูกสาวจะสามารถไลฟ์ขายของได้อย่างแบบสนุกสนานแบบมีมุมตลกมีความสดใสอะไรอย่างนี้แบบคือมันผิดเวอร์ชั่นผิดเบอร์ไปมากเลยนะคะ คุณแม่ก็โทรมาเล่าให้น้าเอฟังด้วยความรู้สึกว่าลูกเปลี่ยนไปอ่ะคือมัน Amazing มากลูกเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่น้าเอ อยากจะบอกว่า คุณแม่ค่ะคุณแม่ดูอยู่นะคะ คือน้าเออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วลูกไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกค่ะ คือคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนจากเมื่อวานเป็นแบบจากเมื่อวานที่เรียบร้อยแล้วก็มาแบบอย่างเงี้ยคงไม่ใช่นะคะนะ จริงๆแล้วเนื้อตัวของแตงโมก็สนุกสนานแบบนั้นแหละค่ะ เพียงแต่ คุณแม่ อาจจะไม่ได้รู้จักลูกตัวเองดีพอนะคะ อันนี้มีนัยยะนะคะเนาะหลายคนเนี่ยก็มีคำถามลักษณะอย่างนี้ หรือมีโมเมนต์ที่แบบว่าเห็นลูกในมุมที่ตัวเองอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ จึงเป็นที่มาของตอนที่ว่าตอบคำถามด้วยคำถามนี่ไง น้าเอยกตัวอย่างนะคะ สมมุติมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งตอนเย็นกลับมาบ้านบอกว่าแม่วันนี้ ไม่อยากทำการบ้านขอเล่นก่อนได้ป่ะเล่นสักชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวจะไปทำการบ้านนะคะ ถ้าคุณแม่ตอบเลย ไม่ได้หรอกลูกทำการบ้านซะก่อนความรับผิดชอบนะทำการบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้คือเวอร์ชั่นที่เราทุกคนคุ้นเคยเนาะหากเปลี่ยนใหม่ โอเคลูกได้ถ้าหนูจะไปเล่นแต่คราวนี้หนูเล่นนานแค่ไหนล่ะ ก็คงสักชั่วโมงนึงครับชั่วโมงครึ่ง โอเคตอนนี้มันประมาณทุ่มนึงแล้วเล่นไปชั่วโมงครึ่งก็ราวๆ 2 ทุ่มเอ๊ะแต่เราตกลงกันว่าทุกคืนเราจะนอน สองทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอลูกแล้วหนูมีการบ้านไหม อ๋อมีการบ้านครับมีวิชาเลขวิชาวิทยาศาสตร์โอเคถ้าอย่างนั้น แล้วลูกจะทำการบ้านตอนไหนช่วยตอบคุณแม่หน่อยนะลูกนะ ละคราวนี้ความกดดันนะคะจะถูกย้ายจากแม่เนาะไปหาลูกแทนอ่ะลูกก็ต้องคิดแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกเราจะทำการบ้านตอนไหนดีนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องนอนตอน สองทุ่มครึ่ง ใช่ป่ะแล้วเราต้องทำการบ้านให้เสร็จโอเคคุณแม่ครับงั้นแบบว่าเล่นสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ โอเคครึ่งชั่วโมงงั้นครึ่งชั่วโมงลูกทำการบ้านทันใช่ไหมครับ คิดว่าทันครับคิดว่าเรียบร้อยดี แล้วถ้าไม่ทันล่ะลูก ถ้าไม่ทันผมก็วางแผนไว้ว่าพรุ่งนี้ช่วงเช้าเนี่ยผมก็อาจจะไปทำที่โรงเรียนต่ออีกหน่อยนึง โอเคแต่ว่าทุกอย่างก็จะเสร็จใช่ไหมลูก เสร็จครับงั้นก็โอเคตามนั้นนะคะเนาะ การตอบคำถาม ด้วยคำถามแบบนี้นะคะทำให้เรารู้เรื่องอย่างน้อย2เรื่องนะคะเรื่องที่1ก็คือเรากำลังสอนลูกให้เขาคิดวิเคราะห์นะคิดเอาเองว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วลูกจะจัดการมันยังไงแล้วหากมันไม่เสร็จไปตามแผนนะลูกจะมีวิธีรับมือกับมันยังไงอ่ะโอเคถ้าลูกคิดว่าลูกมีวิธีรับมือจัดการกับมันก็ลุยค่ะไม่มีปัญหานะคะข้อที่2นะคะมันจะทำให้เราเห็นลูกนะคะเห็นเนื้อตัวลูกนะน้าเอลองชี้ประเด็นกลับไปนะคะสมมุติว่าลูกชายมาบอกเราแบบนี้เมื่อวานตอนเย็นแม่ครับขอเล่นก่อนแล้วค่อยทำการบ้านแม่ตอบว่าไม่ได้ทำการบ้านซะก่อนโอเควันที่1ผ่านไปลูกก็ไปทำการบ้าน วันที่2มาใหม่แม่ครับวันนี้ขอเล่นก่อนได้ปะ แม่บอกไม่ได้โอ้ยพวกมันก็ถามทีนึงแล้ววันนี้มาอีกแล้ว นะคะวันที่3ลูกไปถามแล้วค่ะลูกก็ทำการบ้านนะคะอันนี้เวอร์ชั่นที่1นะแต่เวอร์ชันที่2ถ้าเราเปลี่ยนบ้างเราแบบโอเคงั้นลูกลองคิดดูว่าลูกจะยังไงนะคะลองบริหารจัดการยังไงลองดูนะคะ ถ้าลูกมาถามเราแบบนี้ทุกเย็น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 ลองคิดดูนะคะในฐานะแม่เราจับทางได้แล้วเฮ้ยลูกเรามันไม่ใช่สายแบบ คือหลายๆคนเนี่ย ทำงานให้เสร็จก่อนแล้วเล่นทีเดียว หลายๆคนก็เล่นไปด้วยทำงานไปด้วย หลายๆคนก็เล่นก่อนแล้วค่อยทำงานทีหลังนะคะมนุษย์มีแบบนี้นะคะแต่หากเราปิดเขาด้วยคำตอบก็คือตอบไปเลยว่าแม่เห็นว่ามันอย่างเงี้ย ทำการบ้านก่อนไม่ต้องถามแล้ว เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าอ๋ออีลูกเราเนี่ยมันเป็นสายแบบสายชิวอ่ะมันขอเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยทำงานไปสักพักแล้วเล่นใหม่อะไรเงี้ยนะคะเราก็พลาดโอกาสที่จะรู้จักลูกในเวอร์ชั่นแบบนี้ทันทีเพราะเราตอบคำถามเขาด้วยคำตอบของเราไงคะนะคะ หวังว่า คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังน้าเอคลิปนี้คงเข้าใจประเด็นเนาะนะคะย้อนกลับไปหาน้อง แตงโมนะคะนี่แหละคือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คุณแม่น้องแตงโมอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวตนแตงโมที่แท้จริงเพราะหลายๆครั้งอาจจะไม่เคยเปิดโอกาสให้แตงโมได้แสดงวิธีคิดหรือแสดงความสนใจหรือแสดงเนื้อตัวอะไรบางประการออกมานะคะน้าเอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเปิดพื้นที่ให้ลูกลองมีพื้นที่ที่จะได้แสดงเนื้อตัวของเขาออกมา สิ่งนี้ถ้าเราในฐานะพ่อแม่รู้จะเป็นประโยชน์กับตัวเขาในระยะยาวมากๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หากชอบหากใช่ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าและน้านะคะ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.